แพ้ยาคุมจริงหรือเปล่า อาการต่างๆเหล่านี้อาจไม่ใช่อาการแพ้ยาคุมอย่างที่หลายๆคนเข้าใจ แต่เป็นเพียงผลข้างเคียงจากการใช้ยาเท่านั้น
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ผู้หญิงหลายๆคนนะคะที่ใช้ยาคุมอาจจะเคยประสบกับอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาคุม เช่น เวียนหัว คลื่นไส้หรืออาเจียน ซึ่งคนส่วนใหญ่นะคะมักจะเรียกอาการนี้ว่าอาการแพ้ยาคุม อาการต่างๆเหล่านี้อาจไม่ใช่อาการแพ้ยาคุมอย่างที่หลายๆคนเข้าใจ แต่เป็นเพียงผลข้างเคียงจากการใช้ยาเท่านั้น วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อนี้นะคะแพ้ยาคุม อาการแพ้หรือแค่ผลข้างเคียง ยาคุมหรือยาคุมกำเนิดนะคะ จะประกอบไปด้วยฮอร์โมนสังเคราะห์หลากหลายชนิดขึ้นอยู่กับยี่ห้อและผู้จำหน่ายค่ะ อย่างฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสติน โดยฮอร์โมนสังเคราะห์ในยาคุมจะช่วยสร้างสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะต่อการตั้งครรภ์ เช่น ยับยั้งการตกไข่ ทำให้มูกบริเวณปากมดลูกเหนียวข้นขึ้น ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกนะคะ บางตัวหรือว่าฝ่อตัวไม่เหมาะแก่การฝังตัวของตัวอ่อน จึงช่วยป้องกันและลดโอกาสการตั้งครรภ์ค่ะ และในบางครั้งนะคะ จุดประสงค์ของการใช้ยาคุมก็อาจไม่ใช่เพื่อการคุมกำเนิด แต่เพื่อใช้ในการรักษาอาการที่เกิดจากภาวะฮอร์โมนไม่สมดุล และเนื่องจากการใช้ยาคุมส่งผลทำให้ฮอร์โมนในร่างกายนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจึงอาจทำให้เกิดผลข้างเคียง ที่หลายๆคนนะคะ เข้าใจว่าเป็นอาการแพ้ยาคุมค่ะอาการที่เกิดหลังจากการใช้ยาคุมอาจไม่ใช่อาการแพ้เสมอไป แต่เพื่อความปลอดภัยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความแตกต่างระหว่างอาการแพ้ยาคุมกับอาการข้างเคียงของการใช้ยาคุมเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อาการแรกที่ทุกคนควรจะทราบก็คือลักษณะอาการของการแพ้ยา อาการแพ้ยามักพบได้น้อยกว่าอาการข้างเคียงค่ะ อาการแพ้ยาเป็นความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันที่ตอบสนองกับสารบางอย่างในยามากกว่าปกติ โดยระบบภูมิคุ้มกันอาจมองสารเหล่านั้นนะคะ เป็นอันตรายต่อร่างกาย จึงได้กำจัดสารเหล่านั้นทิ้งจนทำให้เกิดเป็นอาการแพ้ค่ะเช่น มีผื่นคัน ลมพิษ เป็นไข้ตัวร้อน คันตา น้ำตาไหล ไอ คัดจมูก เสียงหายใจหวีด แหบ หายใจลำบาก มีอาการบวมบริเวณคอ ใบหน้า ผิวหนัง และริมฝีปาก อาการแพ้ยาเหล่านี้นะคะ อาจเกิดขึ้นทันทีหลังใช้ยา หรือภายในไม่กี่ชั่วโมง ไปจนถึงหลายวัน หรือหลายสัปดาห์หลังจากใช้ โดยระดับความรุนแรงมีตั้งแต่ไม่รุนแรง รุนแรงปานกลาง และร้ายแรงจนอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตที่เรียกว่าปฏิกิริยาภูมิแพ้รุนแรง หรืออนาไฟแล็กซิสโดยอาการอนาไฟแล็กซิสนี้นะคะ มักจะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรง บ้านหมุน หัวใจเต้นเร็ว ปวดท้อง หายใจไม่ออก ชัก หรือหมดสติ มีลักษณะคล้ายกับอาการแพ้อาหารหรือสารอื่นๆ หากพบอาการที่บ่งบอกถึงอาการแพ้ยารุนแรง ควรรีบไปพบแพทย์ทันที ผลข้างเคียงเป็นอาการที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการใช้ยาทุกชนิด แต่อาจแตกต่างกันในแต่ละบุคคล พบได้ทั่วไปและพบได้บ่อยกว่าอาการแพ้ยา โดยผลข้างเคียงจากการใช้ยาคุมที่หลายๆ คนเข้าใจว่าเป็นการแพ้ยาคุมนะคะ ก็ได้แก่ มีอาการเลือดออกกระปิดกระปอยจากช่องคลอด มีน้ำหนักขึ้นหรือมีอาการบวมน้ำ เต้านมมีขนาดใหญ่ขึ้น หรืออาจมีอาการคัดตึงเต้านม คลื่นไส้ เวียนศีรษะและมวนท้องมีอารมณ์อ่อนไหวมากกว่าปกติ ผลข้างเคียงเหล่านี้นะคะ เป็นผลมาจากระดับและชนิดของฮอร์โมนภายในร่างกายที่เปลี่ยนแปลง ส่วนใหญ่มักไม่เป็นอันตราย แต่อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน หากอาการจากผลข้างเคียงหลังจากใช้ยาไม่ดีขึ้น ควรปรึกษาเภสัชกรหรือแพทย์เพื่อเปลี่ยนยาค่ะ แม้ว่าผลข้างเคียงจากการใช้ยาคุมจะไม่ร้ายแรง แต่หากพบว่ามีอาการตาผ้ามัว ปวดท้องหรือปวดศีรษะรุนแรง ตัวเหลืองตาเหลือง ปวดขา ขาและข้อเท้าบวม แน่นหน้าอก ขยับใบหน้าไม่ได้ แขนตก ยกแขนไม่ได้ ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ นอกจากตัวยาและฮอร์โมนในยาแล้วนะคะ ยังมีพฤติกรรมและปัญหาสุขภาพบางอย่างอาจเพิ่มความเสี่ยงของผลข้างเคียงจากการใช้ยาคุมค่ะ เช่น ผู้ที่สูบบุหรี่ การตั้งครรภ์ ภาวะเลือดออกจากช่องคลอดโดยไม่ทราบสาเหตุ โรคอ้วน โรคเบาหวาน ภาวะความดันโลหิตสูง โรคเลือด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งตับ มะเร็งเต้านม และมะเร็งภายในระบบสืบพันธุ์เป็นต้นนะคะ ผู้ที่กำลังใช้ยาหรืออาหารเสริมหรืออยู่ในกลุ่มนี้ไม่ควรซื้อยาคุมกำเนิดมาใช้เอง ควรปรึกษาแพทย์ถึงความเสี่ยงและวิธีการใช้ยาคุมอย่างถูกต้อง เพื่อลดการเกิดผลข้างเคียงรุนแรงค่ะ ผลข้างเคียงและการแพ้ยาคุมอาจเกิดได้กับการใช้ยาคุมทุกรูปแบบ ทั้งยาเม็ด ยาคุมแบบฉีด ยาคุมแบบฝัง และยาคุมฉุกเฉิน เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดปกติจากการใช้ยาคุมทุกชนิดนะคะ ก่อนใช้ยาควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนทุกครั้งค่ะ ไม่ควรซื้อยามากินเอง และใช้ยาตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าคุณจะมีจุดประสงค์เพื่อการคุมกำเนิด เพื่อบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือน รักษาสิว หรือเพื่อวัตถุประสงค์ใดๆก็ตามนะคะ และสุดท้ายนี้ที่แม่จ๋าอยากจะฝากไว้นะคะ ก็คือยาคุมทุกชนิดถึงแม้ว่าจะสามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ แต่ก็ไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะคะ การป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่ดีก็คือ การมีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนคนเดียวของคุณ และใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน หรือการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกันค่ะ